สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พุธที่ 1 ตุลาคมนะครับ ลิเวอร์พูลแพ้ 2 นัดในรอบ 4 วัน เมื่อคืนนี้บุกไปแพ้กาลาตาสราย 1-0 ในแชมเปี้ยนส์ลีก ฟอร์มไม่ได้น่าเกลียดนะครับ แต่มันก็ยังไม่ถึงมาตรฐานของตัวเองอะนะ ที่สำคัญก็คือการ rotation ของอาร์เนอร์สล็อต มีส่วนทำให้ทีมสะดุด แต่ครั้นที่จะไม่เปลี่ยนทีมเลยไม่ rotation เลยเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้ซะอีกนะลิเวอร์พูลต้องทบทวนตัวเอง เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้านะครับท่านผู้ชมครับ โอเคเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลบุกเยือนกาลาตาสรายของตุรกีนะครับ เป็นแชมเปี้ยนส์ลีกรอบบอลลีกนัดที่2นะ หงส์ drop โมซาลาห์ครับพี่โมมีชื่อเป็นตัวสำรองนะเจเรมี่ฟริมปงเล่นปีกขวาแทน อูโกเอคิติเก้ตัวจริงนะครับ ดอมโซบอสไลเป็นแบ็คขวา เคอร์ติสโจนส์เนี่ยคุมแดนกลางร่วมกับกราเฟนแบกฟลอเรนเวียสเป็น playmaker เหมือนเดิม ส่วนทางกาลาตาสรายเจ้าบ้านนะครับ อิลคายกุนวันลงตัวจริงครับ วิกเตอร์โอซิเมนเป็นหน้าเป้านะครับ โอซิเมนลงตัวจริงตั้งแต่แรกเลย เปิดเกมมาหงบุกขู่นะครับ แต่ว่าเจอโต้ นาทีที่2เนี่ยบาริสยูมาสตัวจี๊ดของกาลาตาสรายเนี่ย speed แซงดอมโซบอสไลนะครับ หลุดไปยิงแบบเดียวๆเลย แต่อาริซงบล็อกได้ยอดเยี่ยมนะครับ ลูกนี้เกือบไปแล้วนะครับ นาทีที่ 14 เกมโต้กันจากประตูถึงประตูนะ ลิเวอร์พูลเนี่ยเกือบได้ก่อน อูโกเอคิติเก้หลุดเดี่ยวนะครับท่านผู้ชมครับ หลุดไปเดี่ยวๆเลยนะ แต่ว่าโดนประตูอูชานชาคีออกมาบล็อก กักโปซ้ำอีกทีหนึ่งก็โดนสกัดออกมาจากเส้นนะครับ คราวนี้กาลาตาสรายสวนกลับในจังหวะต่อเนื่อง บาริสยูมาสเนี่ยหลุดเข้าเขตโทษนะครับ แล้วก็โดนดอมโซบอสไลทำฟาวล์ ดอมเอามือไปปัดโดนหน้านิดหนึ่งแล้วครับนะกรรมการเป่าจุดโทษทันทีนะเรียบร้อยเลยนะครับ วิกเตอร์โอซิเมนสังหารเข้าไปนะครับ กาลาตาสรายขึ้นนำ1-0 นาทีที่ 15 นะ ลิเวอร์พูลยังเฉยๆนะครับ กลับมาบุกต่อ นาที 32 ฟริมปงเนี่ยมงชงให้ฟลอเรนเวียสวอลเล่สวยนะครับ ลูกนี้แต่ประตูชาคีปัดออกนะ ช่วงท้ายครึ่งลิเวอร์พูลเริ่มจะออกบอลกันไม่ค่อยดีนะครับทำอะไรไม่ได้นะบุกไม่ขึ้น ครึ่งแรกกาลาตาสรายนำอยู่ 1-0 ครึ่งหลังหงลงมาครองบอลนะครับ ครึ่งหลังนี่คือไล่ press เร็วขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ ก็โอเค นาที 49 ฟริมปงเปิดเรียกจากขวาครับอูโกเอคิติเกตอกส้นสวยนะครับ สไตล์ street football เลยนะครับ น้องเก๋เนี่ยนะ ตอกส้นสวยเลย แต่ประตูชาคียังดักทางเอาไว้ได้นะครับ ไม่หลงนะครับ อย่างไรก็ตามครับ นาที 54 หงเกือบโดนนะครับ อีบูโคนาเต้จ่ายบอลไม่ดีนะครับนะ จ่ายคืนหลังเนี่ยโดนวิกเตอร์โอซิเมนปั๊มบอลแย่งได้จากไรอันกราเวนแบกนะแล้วก็หลุดเดี่ยวเลยนะครับ โอซิเมนหลุดเดี่ยวแต่ยิงไม่ผ่านอาลีซงแต่ว่าลูกนี้อาลีเนี่ยเซฟแล้วเจ็บนะครับ ข่าวบอกว่าเจ็บเข่านะครับ เล่นต่อไม่ไหวคือรู้ตัวเลยนะครับ ยกมือบอกเลยว่าเฮ้ยเจ็บเล่นต่อไม่ได้นะครับจอร์จี้มาบดัสวิลลี่ต้องลงมาแทน นาที 62 หงเปลี่ยน 3 คนนะครับโมซาร่าอลิซานเดอร์อีซักคอนเนอร์แบรดลีย์ลงมาแทนกักโปฟริมปงและกราเฟนแบกนะเอคิติเก้ไปเล่นทางซ้ายนะครับโซบอสไลอยู่ตรงกลางนะ อันนี้คือน่าดูนะครับเพราะว่าเอคิติเก้กับ อีซัก อยู่ในสนามพร้อมกันนะครับนะ อีซักลงมานาทีเดียวในได้ลุ้นนะครับนะหลุดไปยิงจากลูกที่เวียสเบิลมาให้นะครับแต่ว่าซัดเบาเกินไปนะครับนะ อูชันชาคีรับสบายๆนาที 69 ลิเวอร์พูลเสียเอคิติเก้ เจ็บนะครับ เล่นต่อไม่ได้จริงๆลูกนี้ไม่ควรจะเจ็บเลยนะครับแต่ว่าดอมซูบอสไลจ่ายบอลไม่ดีนะครับจ่ายย้อนหลัง เอคิติเก้นี่คือมันถลำไปแล้วนะครับแล้วพยายามจะแหย่ขากลับมาเล่นนะ กลายเป็นโอ้โหมันกระตุกขึ้นมาเลยนะครับนะน่าจะเจ็บเอ็นเข่าครับท่านผู้ชมครับเล่นต่อไม่ได้นะครับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ลงมาแทนแล้วก็โยกเวียสไปเล่นหน้าซ้ายนะ10 นาทีสุดท้ายหงพับสนามนะครับ แต่ว่ามันทำกันไม่ต่อเนื่อง เกมเล่นเล่นหยุดหยุดนะครับกาลาตาสรายเล่นตามแท็กติกได้ดีนะครับ ตัดเกมทำฟาวล์แบบนิดๆหน่อยๆนะครับนะทำลายความต่อเนื่องของลิเวอร์พูลได้ นาที 88 เข้านาทีบาปเหมือนเดิม ลิเวอร์พูลได้จุดโทษนะครับ ไม่ใช่สิ กรรมการเป่าให้จุดโทษต้องพูดงี้มากกว่านะ บอกว่าอิบูโคนาเต้เนี่ยโดนวิลฟริดซิงโก้ กองหลังกาลาตาสรายเตะนะครับ นะเป่าให้จุดโทษไปละ แต่ไปเช็ค VAR แล้วเนี่ยกลับคำตัดสินนะครับเพราะว่าซิงโก้นั้นเขาเตะโดนบอลก่อน เตะโดนบอลก่อนจริงนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นกรรมการตัดสินถูกต้องนะครับ ลิเวอร์พูลโดนริบจุดโทษไม่ได้นะครับ ทดเวลา 8 นาทีหงตั้งเกมลำบากแล้วนะ กาลาตาสรายนั้นไล่ high press ดีขยันมากเลยนะครับลิเวอร์พูลเจาะไม่เข้า จบเกมต้องยอมจำนนนะครับนะ กาลาตาสรายเอาชนะลิเวอร์พูลไป 1-0 นะครับหงแพ้ 2 นัดติดต่อกันรวมทุกถ้วยนะ เพิ่งจะแพ้คริสตัลพาเลสในพรีเมียร์ลีกแล้วก็มาแพ้กาลาตาสรายนะครับเป็นการแพ้ 2 นัด ในรอบ 4 วันนะครับนะแล้ววันเสาร์นี้ต้องบุกเยือนเชลซีต่อซะด้วยสิ โอเคไปดูหลังเกมนะครับกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ยพูดถึงอาการเจ็บของอาริซงกับอูโกเอคิติเก้นะครับสล็อตยืนยันว่าอาลีเจ็บเข่านะครับ เกมเจอเชลซีวันเสาร์นี้ลงไม่ได้ อาริซงเจ็บบ่อยนะครับนะเจ็บบ่อย 6 ฤดูกาลที่ผ่านมาในอดลงเล่นถึง 55 นัด ตรงนี้คือเหตุผลที่ลิเวอร์พูลนั้นซื้อจอร์จี้มามาดัสวิลลี่เข้ามาเสริมในปีนี้นะครับ แล้วช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของจอร์จี้นะครับลงตัวจริงแทนนะ ส่วนอูโกเอคิติเก้น่าจะเจ็บเอ็นเข่า แต่ อาจจะไม่หนักนะครับท่านผู้ชมครับอาจจะไม่หนักนะเจมส์เพียสนักข่าวค่าย The Athletic นะครับเขารายงานว่าตัวเอคิติเก้เองเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะแค่เป็นตะคริวที่เอ็นเข่า นะ ไม่น่าจะมีอะไรซีเรียสแต่นี่เป็นความรู้สึกของนักเตะนะครับต้องรอเช็คละเอียดอีกทีหนึ่งว่า ไหวหรือเปล่านะครับในเกมบุกเยือนเชลซีวันเสาร์นี้นะครับ ในส่วนของเกมเมื่อคืนสล็อตผิดหวัง แต่อย่างน้อยเกมนี้เนี่ยสล็อตบอกลิเวอร์พูลก็ยังเล่นดีกว่านัดแพ้คริสตัลพาเลสนะ โดยเฉพาะครึ่งแรก ถึงเสียประตูนะครับแต่เขาพอใจภาพรวม ส่วนครึ่งหลังเนี่ยมันบุกยากเพราะว่านักเตะกาลาตาสรายสู้สุดใจนะครับจนลิเวอร์พูลทำอะไรไม่ได้นะครับ แถมเกมมันเล่นเล่นหยุดหยุดไม่ต่อเนื่องจับจังหวะไม่ติดนะครับ ส่วนเรื่อง rotation นะครับสล็อตบอกว่าเขา drop โมซาลาในเกมนี้เพราะว่า ลิเวอร์พูลลงเล่นถี่ยิบนะครับ วันเสาร์ต้องไปเยือนเชลซีเพราะฉะนั้นมันต้องหมุนเวียนผู้เล่น แล้วเจเรมี่ฟริมปงเนี่ยก็เคยเล่นปีกขวาประจำเลยกับทีมเก่า เป็นตำแหน่งถนัดนะครับฟริมปงเป็นหนึ่งในคนที่เล่นแทนพี่โมได้อยู่แล้ว ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะโอเคนะครับสล็อตอาจจะเชื่อว่า มีตัวที่เล่นแทนกันได้นะแต่เกมเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลต้องการความเก๋าของโมซาลาห์นะ ถ้าพี่โมลงตัวจริงเนี่ยเกมมันอาจจะแตกต่างไปจากนี้นะครับท่านผู้ชมครับฟริมปงก็ไม่ได้แย่แต่ความเร็วอย่างเดียวมันเอาชนะกาลาตาสรายไม่ได้นะครับนะโมซาลาห์เนี่ยหลากหลายกว่าเก๋า ลูกจุกจิกเยอะกว่านะครับตรงนี้น่าจะสร้างปัญหากับเกมรับกาลาตาสรายได้นะครับเสียดายที่พี่โมมีเวลาในสนามแค่ ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับนะ ได้ลงก็คือเหลืออีกประมาณ30นาทีอะนะครับยังลงมาก็ทำอะไรไม่ได้มากหรอกนะ สล็อตจัดทีมแบบ นึกถึงเกมกับเชลซีมากกว่า ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับเกมเจอเชลซีนี่มันก็สำคัญจริงๆนะ แต่สภาพทีมลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ย มันยังไม่ถึงขั้นที่ว่าส่งใครลงก็ได้อะ นึกภาพออกใช่ไหมนะฟลอเรนเวียสยังไม่สามารถเป็นหลักให้ทีม เวียสเล่นมาหลายนัดแล้วนะครับยังไม่มีประตูยังไม่มีแอสซิสต์เลยนะ แม็คคาลิสเตอร์กับอีซักยังไม่เต็มร้อยทั้งคู่ครับฟริมปงก็ยังต้องปรับตัวอยู่นะส่วนดอมจอมพลังนะครับ <laughs> ดอมซูบอสไลนะ <laughs> เล่นแบ็คขวาดีแต่ยังไงก็ตามเขาไม่ใช่แบ็คขวาธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อคืนนี้ครึ่งแรกก็มีหลายจังหวะที่แบบเอ๊ะ ดูออกอะว่าคือถ้าเป็นแบ็คเนี่ยเขาไม่เล่นแบบนี้ไงนะ การหลอมรวมทีมลิเวอร์พูลชุดใหม่เนี่ย แน่นอนนะครับมันต้องใช้เวลา แต่ก็ต้องมี deadline ด้วยนะครับ ไม่ใช่ให้โอกาสกันไปเรื่อยๆ ถึงจุดหนึ่งสล็อตต้องตัดสินใจว่าฟลอเรนเวียสเนี่ย โอเคหรือเปล่า นะ เวียสรับผิดชอบตำแหน่งสำคัญนะครับเป็น playmaker ยืนอยู่หลังกองหน้านะถ้าเวียสเล่นไม่ได้จ่ายบอลไม่ได้เนี่ยบอลมันไปไม่ถึงกองหน้าไง เกมของลิเวอร์พูลก็เสียสมดุลนะครับท่านผู้ชมครับนะ ถ้าเวียสไม่โอเค ถึงจุดหนึ่งสล็อตต้อง drop นะครับ แล้วก็ใส่ดอมโซโบสไลลงแทนในตำแหน่ง playmaker ตัวกลางนะดอมอาจจะ ดูไม่ได้เหนือชั้นเท่าเวียสแต่แข็งแรงกว่า ฟิตกว่านะครับ ไล่ pressing ดีกว่าแน่นอนนะ ต้องทำเพื่อทีมเป็นหลัก ต้องเอาความสมดุลในเกมกลับคืนมานะครับท่านผู้ชมครับ เกมเยือนเชลซีวันเสาร์นี้ สำคัญมากๆเลย นะ ถ้าฟอร์มหลายคนยังไม่ดีขึ้นเนี่ย มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ในส่วนของเชลซีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อคืนนี้เฉือนชนะเบนฟิก้าไป1-0ยิงลูกเดียวนะครับ โชเซ่มูรินโญ่คุมทีมเบนฟิก้ากลับมาเยือนเชลซีทีมเก่า แฟนสิงห์ต้อนรับจ่ามูอย่างอบอุ่นเลยนะครับ ร้องเพลงให้นะครับ นึกถึงบรรยากาศเก่าๆเลยนะ เชลซี rotation นะครับ ไทดิกจอชดาวรุ่งวัย 19 ปีเล่นเป็นหน้าเป้านะ ชัวเปโดรสำรองนะครับ ฟาคุนโดบัวนานอตเต้ กับอาเลฮันโดรกานาโชเนี่ยลงตัวจริงทั้งคู่ เชลซีเกมดีกว่านะครับ มาได้ประตูชัยจากลูกที่ริชาร์ดริออสของเบนฟิก้าทำเข้าประตูตัวเองนะครับ สกัดลูกเปิดจากอาเลฮันโดรกานาโชเข้าเองนาทีที่ 18นะ 1-0 นะครับเชลซี แต่ช่วงทดเวลาเชลซีเหลือ 10 คนครับ ชัวเปโรที่ลงแทนไทดิกจอชเนี่ย โดนเหลืองที่ 2 ข้อหายกเท้าสูงนะครับ ไม่น่าเล่นเลยลูกเนี่ยพลาดจริงนะครับ นัดหน้าโดนแบนนะชัวเปโรโดนไล่ออก เป็นนักเตะเชลซีคนที่ 3 ที่โดนไล่ออกใน 4 เกมหลังสุดนะครับ ตรงนี้มีปัญหาเรื่องวินัยแล้วนะครับเชลซีเนี่ยอย่างไรก็ตามครับ เมื่อคืนนี้เชลซีปิดเกมนะครับ ชนะเบนฟิก้าได้ 1-0 เก็บ 3 แต้มแรก ในแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จนะ ส่วนคู่อื่นที่เหลือครับสเปอร์สบุกไปเสมอโบโดกลิมทีมนอร์เวย์ 2-2 นะครับ ไก่โดนนำก่อน 2-0 นะครับ เกือบพลิกนะยังดีที่มิกกี้ฟันเดเวนมงตีไข่แตกและโจสตินกุนเดเซนของกลิมทำเข้าประตูตัวเองนะครับ จบเกมแบ่งแต้มกันนะครับ สเปอร์ไล่กลับมาเสมอ 2-2 เรอัลมาดริดบุกชนะไครัตทีมคาซัคสถาน 5-0 คีเลนเอ็มบัปเป้ทำแฮตทริกนะครับ แอตเลติโกมาดริดถล่มไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 5-1 อตาลันตาชนะคลับบรูซ 2-1 อินเตอร์มิลานทีมงูใหญ่นะครับชนะสลาเวียปราก 3-0 ลาวโตโรมาร์ติเนสยิง 2 ลูก มาร์เซยถล่มอาแอ็กซ์ 4-0 และบาเยิร์นมิวนิกบุกชนะพาฟอสทีมไซปรัส 5-1 แฮร์รี่เคนยิง 2 ลูกให้กับบาเยิร์นนะครับ ส่วนคืนนี้แชมเปี้ยนส์ลีกยังมีอีก 9 คู่ ช่วง 5 ทุ่ม 45 บ้านเรานะครับแซงกิลัวเจอกับนิวคาสเซิลแล้วก็คาราบักพบกับ FC โคเปนเฮเกน ส่วนช่วงตี 2นะครับ ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลพบกับโอลิมเปียกอสของกรีซ บาร์เซโลนาเจอปารีสแซงต์แชร์แมงโมนาโกพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซนพบ PSV ไอโฮเวนนะครับ ดอร์ทมุนด์เจอแอตเลติกบิลเบา นาโปลีเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนและเบียเรลพบกับยูเวนตุส คืนนี้รอดูกันนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ย ทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok พรุ่งนี้คุยต่อเหมือนเดิมครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ